หน้ากุฏิ ของหลวงพ่อแล้ว สำหรับขบวนของนางสีดานี้ก็ได้รับการเชิญของ ทางวัดเหนือ รัตนบุรีโดยการ ได้สมมุติให้ มีอาญาสีไปเชิญเพราะว่าปกติการปลงศพด้วยนกหัสดีลิงนี้ก็ใช้ในกลุ่มของอาญาสี อาญาสีก็คือตำแหน่งสี่ตำแหน่งในการปกครองโบราณนะซึ่งเราเชื่อว่าพระวงศ์ สี่ตำแหน่งนี้เรียกว่าอาญาสีถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นนกหัสดีลิงได้ ต่อมาก็ได้มีการถวายนกหัสดีลิงนี้ ให้กับอามาตย์แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ ผู้วายชนได้ไปสู่สุคติฆ่านกที่วัดเหนือส่วนการขึ้นไปฆ่านกนั้น เป็นหน้าที่ของนางสีดา นะซึ่งผู้ที่จะนำนางสีดาขึ้นไปฆ่านกก็คือนาญาพ่อพิมพจักรซึ่งเป็นพี่ชาย จะพานางสีดาขึ้น นะในการฆ่านก ทีนี้ในธรรมเนียมดาได้รับคำเชิญจากอาญาสีแล้วก่อนที่จะเดินทางนะก็จะมีการเลี้ยงคาย นะเราใช้คำว่าเลี้ยงคายเลี้ยงคายหน้า นะคือการบอกกล่าวแล้วก็ นะเชิญนางสีดามาประทับทรง เพื่อที่จะรับคำเชิญ นะของอาญาสีในการ มาฆ่านก หากว่านางสีดาคนเก่าได้ล่วงลับไป นะก็จะต้องรอเวลานางสีดาพูดง่ายๆว่าผีนางสีดาลงทรง นะลงทรงก่อนว่าบางครั้งหอนางสีดาก็เว้นผู้ที่ สืบเชื้ออยู่ประมาณสองปีการทรงนางสีดานะก็นะ นกหัสดีลิงเมื่อเห็น ได้เราเรียกว่าเป็นคน นะซึ่งผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ได้ ถ่ายทอดวิชาทำนกหัสดีลิงนี้ก็ได้มาจาก หลวงพ่อรอด วัดทุ่งศรีเมืองที่เราเรียกว่าพระครูวิโรจน์รัตโนบลหลายท่าน ลูกศิษย์สายจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้สืบทอดมาจากท่านพ่อใหญ่นี้จากท่านพระครูวิโรจน์รัตโนบลตัวนี้นะนกของวัดเหนือตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวที่สาม ในขณะนี้นางขบวนนางสีดาก็กำลังจะเดินรอบนกเห็นอยู่ที่ ท้ายภาพ มีมเหสักใหญ่เมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นมเหสักที่มีศักดิ์สูงสุดของเมืองอุบล นะท่านหอนางสีดา ซึ่งเป็น งวนะที่เราเรียกว่ากุกนะซึ่งถ่ายสืบทอดกันมาหลายร้อยปีนะถ้าใครได้รับลงทรงนางสีดาก็จะได้รับ กุก โบราณนี้แล้วก็ธนูแล้วก็ลูกศรเป็นอาวุธคู่กายของนางสีดา นะ นะเพราะว่าเวลาเข้าไปฆ่านกนี่พี่ชายจะเป็นผู้นำนางสีดาดูแลไปข้างหลังให้ ที่สอนไปทางนี้คือสอนเรียนของของของราชธานี ไม่ใช่ ของวัดเหนือรัตนบุรี ก็ได้อัญเชิญนางสีดาว่าตามจารีต โบราณในการฆ่านก สอนให้มีเท้าซ้ำเท้าคอยนะเป็นผู้ ก็ ก็ นกสิ้นเสียงแล้วก็คือ ตายสนิทแล้วนางสีดาก็รู้ว่านางนกตายสนิทแล้วนางสีดาก็จะเดินทางกลับ เป็นธรรมเนียม เป็นธรรมเนียมมาแต่โบราณของนางสีดาว่าจะไม่แวะทาง จนถึงหอนางสีดาแล้วอีกสามวันพร้อมด้วยบริวารก็จะมีการเลี้ยงภายหลังอีกครั้งหนึ่งตามธรรมเนียมของนางสีดาแต่โบราณอ้าวเอาขี่นกเด้อบานี่เด้อเอาขี่นกเอาขี่นก นกตายเราขี่แตกขี่แตนขึ้นมาอ้าวเอาขี้นกเอาขี้นก อ่าก็ พี่น้องก็ชาวรัตนบุรีก็ได้ดูในวันนี้ว่าเราได้เห็นนางหอนางสีดาแท้ นะคือสีดาที่สืบเชื้อมามีนางสีดาประจำหออยู่นะ แม่นผู้ใดมาว่าอยากให้ฟังเสียงนกห้องห้องให้ฟังแน่ว่าซั่นก็บ่ได้ห้องไปแล้วเพราะมันผิดธรรมเนียม คือช่างนกนี่ก็ตายคือตาย ญาติโยมที่จะทอดผ้าไตรก็ทอดได้จนถึงเราจะ ประชุมเพลิงนะจนถึงเวลาประชุมเพลิงนะ
ก็เป็นอัน เสร็จ
ดานะครับ ก็เรียนเชิญได้ถ่ายภาพที่ด้านหน้า